แล้วทีนี้แกก็บอกว่าฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้คือคือฉันอยากช่วยแต่ฉันช่วยไม่ได้ตอนนี้ฉันคืออยู่โรงพยาบาลแล้วแม่ฉันก็แย่มากเธอต้องโทรหารถโรงพยาบาล เอาเหรอวะไม่เคยโทรหารถโรงพยาบาลเลยไม่เคยไม่เคยใช้บริการเลยทำยังไงดีด้วยภาษาของเราเราก็ ก็คุยได้นะแต่ก็กลัวว่าฟังเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่คือปรากฏว่ามันเขาพูดแบบชัดมากแล้วก็แบบ แค่ถามว่าเออเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนโทรแล้วก็ บ้านอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าใจเย็นนะเดี๋ยวฉันจะส่งคนไปรับเธออืมแล้วก็แบบระหว่างนี้ก็คือแบบว่า ตอนที่เราคุยกันเขาบอกว่าเออเด็กอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลสักคืนนึงนะเพื่อสังเกตอาการเราก็ จัดการเลยจ้ะแพ็คกระเป๋า ของลูกเท่านั้นไม่เอาของแม่ก็คือแพมเพิร์สของใช้ลูกผ้าห่มเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเนาะอืมก็เตรียมไว้หมดระหว่างรถโรงพยาบาลมาก็คือประมาณสิบนาทีแล้วที่เนี่ยนะที่เยอรมันนะ เวลารถรถโรงพยาบาลมามารับผู้ป่วยเขาจะมาสองคันนะ คือดีที่เขาเปิดแค่ไฟมานะไฟสีฟ้าๆแต่เขาไม่เปิดหวอเสียงดังมาไม่งั้นคนในหมู่บ้านแตกตื่นมันจะมีสองคันก็คือคันของพยาบาลคันหนึ่งแล้วก็หมอเขาจะขับตามมาอีกคันหนึ่งเนาะแม่ใจเย็นๆนะแม่เออเขาก็ อุ้มลูกเราไปแล้วเราเขาก็ขอตัวอย่างไอ้ตัวนี้เนาะว่าเป็นยี่ห้อไหนเนี่ยให้เอาไปด้วยแล้วก็ดีนะที่เราแบบยังมีอีกแพ็คหนึ่งเราเอาไปด้วย ก็คือแบบดูแลดีมากเนาะเอาไปขึ้นรถแล้วลูกชายเนี่ยคือไม่มีอาการอะไรเลยไม่มีอาการปวดท้องซึมหรืออะไรคือไม่มีเลยคือ active แล้วก็แบบว่าคือแบบ ไม่เหมือนไม่เหมือนเด็กป่วยที่กินอะไรเข้าไปอ่ะแล้วทีนี้ ยังมีการแบบยิ้มให้เขาหัวเราะอีกเขาให้เราให้ให้เราไปนั่งตรงเบาะผู้ป่วยเนาะแล้วก็อุ้มลูกแล้วเขาก็น่ารักมากเลยเขาเอาตุ๊กตาหมีอ่ะมาให้ลูกชายเล่นเนาะเออเขาก็ให้มาเลยเป็นของขวัญเนาะสำหรับเด็กระหว่างนี้หมอก็จะซักประวัติเราว่าเออนี่กินกินเข้าไปเยอะไหมกินเป็นก้อนหรือว่าเป็นแค่อมอะไรเงี้ยเขาก็ซักประวัติแล้วเขาก็พาเราเนี่ยไป ไม่ได้ไปห้องฉุกเฉินนะพาไปที่ตึกเด็กเลยซึ่งเขา co กันไว้แล้วคือ contact กันไว้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยนะเราดูแล้วไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่อันตรายมากนะเออที่แรกว่าจะให้ให้นอนโรงพยาบาลแต่ว่าเออดู ดูแล้วมันมันไม่ต้องนอนให้แม่สังเกตอาการเอาเขาก็เอายามาให้กินประมาณสิบซีซีนะใน syringe น่าจะเป็นไอ้พวกยาลดกรดลดการเกิดฟองในในในกระเพาะนะไม่ให้แบบลูกเราปวดท้องอะไร เขียนใบส่งตัวให้แล้วก็แบบว่าให้ กลับบ้านมาสังเกตอาการแล้วก็ให้เราไปหาหมอเด็กก็คือหมอประจำบ้านที่นี่มันจะมีหมอประจำบ้านมีแบบทุกสาขานะระหว่างที่กลับมาก็คือแบบว่าเขาไม่มีอาการอะไรเลยโชคดีมากคือวันนั้นน่ะ แม่ย่าเนี่ยกับลูกชายเนี่ยไปโรงพยาบาลเดียวกัน เอ่อแล้วก็พี่ทอมเนี่ยสามารถที่จะเดินมาหาได้แล้วพี่ทอมก็มารับเนาะมารับแล้วก็ เอามาส่งที่บ้านซึ่งครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์เตือนสติตัวเองว่าอย่าประมาท อย่าสะเพร่า ต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเราก็คิดว่าเราเออเราดูแลดีแล้วแหละแต่ว่าคือเราต้องแบบ ดูแลให้ใกล้ชิดมากกว่านี้ แล้วก็โชคดีมากที่แม่ย่าเนี่ย อาการดีขึ้น ทุกอย่างกำลังดีขึ้น แล้วแกก็กำลังจะได้กลับมาอยู่บ้าน เมื่อกี้ลูกชายตื่นไปดูลูกชายมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ถึงแม้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่มันเหมือนเป็นแบบภาพติดตาตัวเองตลอดเวลา ทุกครั้งอะที่เปิดประตูห้องน้ำเข้าไปอะใจมันจะสั่น มันเหมือนเป็นภาพติดตาที่เห็นลูกชายตัวเองเนี่ยกำลังยืนเกาะโถส้วมกำลังกำลังเล่นก้อนดับกลิ่นอย่างเพลิดเพลินกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเนี่ย มันเป็นภาพแบบสะเทือนใจมาก แล้วก็คงจะจำไปจนวันตายอะ่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากความประมาทความสะเพร่าของตัวเอง ฝากแม่ๆที่มีเด็กเล็กๆ ระวังไว้ด้วยนะ แต่ก็คงคิดว่าไม่มีใครประมาทเท่าเราแล้วแหละ